สวัสดีค่ะ พบกับกุลค่ะ เทรนเนอร์ของ Physique 57 วันนี้นะคะ พบกับกุลกับลูกบอลอีกแล้วค่ะ กับหน้าท้องค่ะ abs ของเรา วันนี้นะคะคุณจะโฟกัสที่ upper ab lower ab และอีกอันนึงค่ะสองข้าง oblique หรือเลข 11 ของเรา ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะ ปู mat เลยค่ะ โยคะ mat นะคะ หรือ mat ของ Physique 57 ของเราก็ได้ ปูเพื่อรองรับ support หลังล่างของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับการออกกำลังกายด้วย abs เรานอนหงายค่ะ กลับมาอีกรอบนะคะกับ Neutral Spine งอหัวเข่าเข้ามาค่ะ คราวนี้นะคะ นอนเอาแผ่นหลังนะคะ ลงไปที่พื้นค่ะ ก้นกบสองข้างฝ่าเท้าสองข้างก็วางไว้ที่พื้น ลองเอาสองมือนะคะ จับวางไว้ที่ lower ab area สองกำปั้นช่วงใต้สะดือของเรา ดึงลงไปหาพื้นให้มากที่สุด โดยที่หลังล่างของเรานะคะยังมีช่องว่างอยู่นะคะ เป็น neutral spine หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ คราวนี้ค่ะ ส่งขาขึ้นไปหาเพดานสองข้าง ฝ่าเท้าติดกันนะคะ เปิดหัวเข่าออกเป็น diamond shape ปลายเท้าติดกัน หัวเข่าเปิดกว้าง จากนี้หยิบบอลเลยค่ะ พระเอกของเรา หนีบเข้าไว้เหนือหัวเข่า เหนือหัวเข่า ถูกต้อง เราจะใช้ช่วง inner thigh ค่ะ ช่วงนี้เลย บีบ playground ball เข้าไว้ in out squeeze in squeeze out อีกรอบนะคะ สันหลังยาวๆไปติดที่พื้น สองขาเหยียดขึ้นมาหาเพดาน ปลายเท้า 90 องศาตรงหาเพดาน หัวเข่าไม่เกินสะโพก กดสะโพกกับ tailbone ลงไปหาพื้น เก็บก้นกบให้ดีๆอ่าฮะ lower ab area ตอนนี้ถูกปิดและถูกเปิด ดึงขาเข้ามา ดึงขาออกไป โดยที่ใช้ท้องน้อยค่ะ ของเราเป็นตัวบีบบอลเข้าไว้ หายใจเข้าหายใจออกตลอด สองแขนวางไว้ที่ข้างลำตัว หายใจดึงตัวเข้าไว้ค่ะ พร้อมแล้วบีบบอลแบบนี้ ยกสะโพกขึ้นเวลาที่บีบบอลด้วย เราเพิ่ม add on นะคะ หาน้ำหนักที่ช่องท้องดีๆ ดึงลำตัวขึ้นไป สองมือนะคะสามารถจับไว้ที่ mat ได้ ดึง mat ไกลๆ เอาหัวไหล่ห่างจากศีรษะให้มากที่สุด ถูกต้องค่ะ ตอนนี้เราใช้น้ำหนักจากหน้าท้องนะคะ ดึงขาขึ้นหาเพดาน peel tailbone ค่ะ ยกก้นกบขึ้นเล็กน้อย เวลายกขึ้นหาเพดานแล้ว หนีบ inner thigh เข้ามาเพื่อให้รู้สึก lower ab attack มากให้มากที่สุด engage on off ตลอดเวลา หายใจ Alright ทุกคนคะคุณขออีก 4 รอบค่ะ แล้วจากนี้เราจะพักกันสักครู่ ขออีก 2 สุดท้ายนอนหงายปกติ ขาบีบเข้าเร็วๆ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น squeeze เร็วขึ้น หลังยังเป็น neutral spine เข้าไว้ สองแขนวางไว้ข้างลำตัว บีบบอลเร็วๆ แบบนี้เป็น tiny และ control เข้าไว้นะคะ small และ control หายใจเข้าออกพร้อมบีบแบบนี้ lower 4 ที 1 2 3 4 up 2 3 4 squeeze down Yep ตอนนี้นะคะเราใช้ lower ab ค่ะ balance ตัวเองให้มากที่สุด ใช้ body weight ของเราส่งขึ้นมา ใช้น้ำหนักของตัวค่ะ lower part area ตอนนี้เลย ถูกต้องหนีบลง4ทีหนีบขึ้น4ทีต้านเอาไว้ที่ท้องน้อย ลงลงลงหายใจ ขึ้นขึ้นขึ้นหายใจ ขออีก2เซต alright หายใจเข้าหายใจออก สุดท้ายค่ะ โฮเอาไว้ค่ะสองแขนจับบอลเหยียดแขนออกไปไกลๆเหนือศีรษะ หายใจเข้าสิบหัวเข่าขึ้นมา ยืดขาออกไปไกลๆ กระดกข้อเท้า แล้ว shuffle shuffle เล็กๆค่ะ small control ทีส่งขาลงมาได้ไหม พยายามไม่หลังแอ่นนะคะ ตึงน้ำหนักไว้ที่ท้องน้อยเข้าไว้ค่ะ เราพัก spine กันสักครู่หนึ่ง เรายืด lat muscle เข้าไว้ ถ้าพร้อมแล้วยกศีรษะขึ้นมาเหยียดแขนให้มากที่สุด ใช้น้ำหนักตัวเข้าไว้ค่ะ ทุกอย่างออกจากสะดือสี่ข้างเข้าไว้ค่ะ แล้ว shuffle เร็วขึ้น 10 วิ 9 8 7 6 5 4 3 2 งอหัวเข่า กอดเข่าเข้ามาค่ะ ยืดแผ่นหลัง roll หน้าท้องขออีกรอบหนึ่งนะคะ พลิกตัวค่ะ ขอทำ forearm plank ฝ่ามือใต้หัวไหล่ ข้อศอกใต้หัวไหล่ ดึงหลังยาวๆ กระดกข้อเท้าขึ้นมา ยกสะโพกขึ้น หนีบขาเข้าหากันหนีบ glute ด้วย ดึงท้องขึ้นหาเพดาน เก็บก้นกบหาสันหลัง ดึงทุกอย่างออกจากกันออกจากแกนกลางลำตัว หายใจเข้าหายใจออก พร้อมแล้ว rainbow hip right and left ค่ะ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย คุณทำไม่นานค่ะ ขอยืดหน้าท้อง attack ที่ oblique นิดนึง ขออีก4ขออีก3ขออีก2สุดท้ายกลับมานอนหงายให้ตรง Neutral spine เหมือนเดิมนะคะ อีกรอบหนึ่ง คราวนี้เปิดหัวเข่าออกมาเป็น Diamond Shape แล้วเป็นนอนหงายๆแบบนี้ไปเลยนะ กดหน้าท้องเข้าไว้ค่ะ หยิบ playground ball ขึ้นมา ไม่ลืมนะคะ ไม่ลืม คราวนี้เราจะเล่นกับ oblique กับลูกบอลแล้ว ยกขาขวาขึ้นมา แค่ขาขวาค่ะ Diamond Shape เหมือนท่าเมื่อกี้นี้อ่าฮะ คราวนี้มือขวาเปลี่ยนไปด้านข้าง เปิดไปด้านข้าง มือซ้ายที่จับบอลเหนือศีรษะ แล้วยก shoulder blade ขึ้นมา up and down ถูกต้องค่ะ เอา playground ball ค่ะ แตะไปที่ข้อเท้า แล้วกลับลงไป เราสามารถใช้มือขวานะคะ ต้านน้ำหนักกดลงไปที่พื้น เพื่อยกหัวไหล่ด้านซ้าย ยกอกบนด้านซ้ายขึ้นมา คราวนี้เราใช้อกบนด้านซ้าย พร้อมกับ oblique ด้านซ้ายทำงาน up and down ถูกต้องค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าขออีก4ทีค่ะ 4 ลง ขออีก3ขออีก2สุดท้าย สลับขาค่ะ ขาขวาวางขาซ้ายขึ้น เปลี่ยนมือบอลเป็นด้านขวา แล้วยกศีรษะขึ้นมา คราวนี้เปลี่ยนนะคะ เป็น upper body ด้านขวา กับ oblique ด้านขวาทำงานการที่ใช้บอลนะคะ แตะไปที่ข้อเท้า เราจะรู้สึกได้ว่าแขนเรายาวขึ้น ช่วง oblique ของเรายาวขึ้น สามารถแตะไปถึงข้อเท้าได้เลย ขออีก4ที ดึงตัวเข้าไว้ค่ะ กดน้ำหนักไปที่ฝ่ามือด้านซ้ายได้เลยค่ะ ขออีก2ที สุดท้ายแล้วนอนหงายเข้าไป กลับเข้ามาสองมือประสานกันข้างบนเพดานนะคะ แล้วก็scissor leg เข้าไว้เปิดหัวเข่าออกจากกันให้มากที่สุด พัก spine กันเล็กน้อย ถูกต้องค่ะ ดึงหน้าท้องลงไปหาที่พื้น หนึ่งขาขึ้นหนึ่งขาลง หา balance ดีๆนะคะ หาความเหนื่อยจากช่องท้อง พร้อมแล้ว add curl ขึ้นได้ up up เร็วขึ้นได้เลย up up lift lift แตะข้อเท้า แตะข้อเท้า upper ab ทำงาน lower ab ทำงาน ไปต่อตอนนี้ดึงตัวเข้าไว้ให้มากๆ แล้วเริ่มทำงานที่ oblique โดยการ shoot ball under knee ได้เลยค่ะ Yep นอกจากสร้างกล้ามเนื้อที่ร่างกายแล้ว แล้วยังจะฝึกสมองกับเราด้วยไม่เป็นไรเลยนะคะ ใช้ oblique ขึ้นมา up and twist up and twist get higher ขออีก 10 วินาทีได้ไหม ดึงตัวขึ้นมาให้สูงๆ กดหน้าท้องไปไกลๆ หายใจตลอดเวลาที่รักค่ะขออีก5ขออีก4นับอีก3แล้ว2 last one นอนหงาย กอดหัวเข่า roll chest หายใจเข้าออก นอกจากออกกำลังกายให้แกนกลางลำตัวของเราแข็งแรงแล้ว เรายังได้posture ที่สวยงามอีกด้วยค่ะ ใครสนใจติดต่อสอบถามโปรโมชั่นและก็คลาสต่างๆ ได้นะคะ ที่ Line @Physique 57 หรือเว็บไซต์ Physique 57 Bangkok สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ